มากกว่าคำว่าฉลาดคืออัจฉริยะนะครับ คือนิยามที่ผมตั้งให้เจ้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นรุ่นใหม่จาก Dreame Bot ตัวนี้ครับ คือนอกเหนือจากจะทำความสะอาดนะ ดูดถูทิ้งอย่างอัตโนมัติได้แล้ว มาในครั้งนี้นะครับ มันยังสามารถซักอบแห้ง เจ้าตัวม็อบถูพื้นเนี่ยได้ด้วยตัวเองอีกด้วย โอ้โห ถือว่าสบายคุณแม่บ้านเลยนะ สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ หากพูดถึง Dreame นะครับ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์อุปกรณ์นะฮะในการทำความสะอาดเนี่ยชั้นนำแล้วก็ร้อนแรงที่สุดในนาทีนี้เลยก็ว่าได้นะครับ อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเองก็ได้มีโอกาสรีวิว แล้วก็ใช้เองด้วยนะ Dreame Bot รุ่น Z10 Pro นะครับ สีดำเครื่องนี้เลย โดยส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันก็ดีมากๆแล้วนะครับ แต่ว่าในปีนี้นะครับ มันมีรุ่นเรือธงรุ่นใหม่ถือกำเนิดขึ้น นี่เลยครับ Dreame Bot L10s Ultra มีคำว่า Ultra ห้อยท้ายมาด้วยนะครับ เป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นรุ่นท็อปตัวใหม่นะฮะ แล้วก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ๆเนี่ยเพิ่มเข้ามาเพียบเลย เดี๋ยวผมจะเล่าอย่างละเอียดให้ฟังนะครับ โดยเจ้า L10s Ultra เนี่ยมันประกอบไปด้วย 2 ส่วนหลักๆนะครับ นี่อย่างแรกเลยคือเจ้าตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับ ทรงกลมสีขาวโอโม่ตัวนี้ ตรงด้านบนของเขาเนี่ยก็จะมีปุ่มกดสั่งงานอยู่นะครับ ถ้าเราเปิดฝาขึ้นมาปุ๊บ เราจะเห็นถังเก็บเศษฝุ่นซ่อนไว้อยู่ด้านใน โดยหลักการทำงานของเขานะครับ ดูที่ด้านบนตรงนี้เรียกว่า LiDAR Scan นะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ยิงแสงเลเซอร์สีแดงๆ ในการวัดระยะแบบนี้เลย โดยมันจะทำงานเคียงคู่กับกล้องที่มีระบบ AI อยู่ในตัวครับ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อหุ่นยนต์มันทำงานนะครับ มันก็จะวิ่งอย่างแม่นยำนะครับ หลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ดี ทีนี้ผมพลิกให้ดูที่ด้านใต้กันบ้าง เห็นไหมครับ เราจะเห็นอุปกรณ์ทำความสะอาดเนี่ยถูกติดตั้งไว้มากมายเลย ผมจะไล่ให้ดูทีละจุดนะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือตัวแปรงปัดนะครับ เห็นไหมดีไซน์เป็นแบบใบพัดเฮลิคอปเตอร์เลย จะคอยปัดแล้วก็เขี่ยพวกเศษฝุ่นเนี่ยออกตามซอกมุมครับ ถัดมาอย่างที่2นะครับ ก็คือตัวช่องดูดฝุ่นหลักนี่อยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งไฮไลท์ของเขาเนี่ยคือเขามีแรงดูดสูงถึง 5,300 PA เลยนะครับ ถือว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับพวกหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวท็อปๆเหมือนกันเนี่ย ตัวนี้เนี่ยถือว่ามีแรงดูดเนี่ยสูงในระดับหัวแถวเลยครับ แล้วก็ตรงแกนกลางของเขาเนี่ยก็จะมี roller ยางติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวเนี่ยมันจะคอยหมุนนะครับเพื่อเก็บพวกเศษฝุ่นแล้วก็เศษผมครับ ถัดมามาดูด้านล่างกันบ้างถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะ มันคือผ้าม็อบในการถูทำความสะอาดพื้นให้มา1คู่เลยซ้ายขวาแบบนี้ ถ้าเป็นผ้าม็อบแบบเดิมของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นแบบทั่วไปเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นผ้าม็อบเป็นแผ่นเอามาแปะเอาไว้นะครับแล้วก็แค่ทำการลากผ่านเพียงอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นผ้าม็อบคู่แบบนี้นะครับเขาจำลองการทำความสะอาดเหมือนเราเอามือเนี่ยหมุนๆถูๆแบบนี้เลยมันจะมีแรงกดขึ้นมาเปรียบเสมือนการขัดพื้นด้วยซึ่งแน่นอนนะครับมันก็จะขัดทำความสะอาดพวกสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยได้ดีกว่าเดิมครับ และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเจ้า docking station ตัวนี้ครับมันเปรียบเสมือนฐานทัพที่รวมทุกสิ่งเอาไว้นะครับเวลาที่หุ่นยนต์เนี่ยมันวิ่งทำความสะอาดเสร็จปุ๊บมันก็จะวิ่งกลับไปชาร์จแบตที่ docking station นั่นเองรวมถึงมันจะทำการดูดเศษฝุ่นจากตัวหุ่นยนต์นะครับเข้าไปเก็บไว้ที่ถุงเก็บเศษฝุ่นขนาด3ลิตรด้านในตรงกลางตรงนี้ครับซึ่งมันสามารถเก็บได้นานกว่า60วันเลยทีเดียวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยถอดไปเททิ้งครับ แต่จุดที่เขาอัปเกรดจริงๆนี่ผมเปิดฝาด้านบนให้ดูนะครับเราจะเห็นถังน้ำดีแล้วก็ถังน้ำเสียนะครับแยกเอาไว้ให้ด้วยเห็นไหมครับมีสีใสแล้วก็สีดำความหมายเนี่ยแปลตรงตัวตามสีเลยนะ โดยถังน้ำดีสีใสเนี่ยเขาจะจ่ายน้ำเติมลงถังเก็บน้ำภายในหุ่นยนต์นะครับเพื่อใช้ถูพื้นส่วนถังสีดำเนี่ยก็เอาไว้เก็บน้ำเสียนะครับที่เกิดจากการซักผ้าม็อบครับ และถ้าเราสังเกตดีๆนะครับตรงกลางเนี่ยมันมีช่องสล็อตเอาไว้ใส่กล่องน้ำยาทำความสะอาดเป็นส่วนเสริมให้อีกด้วยนี่นะครับแนะนำว่าใช้ของแบรนด์ Dreame เองผมขึ้นรูปไว้ให้แบบนี้ครับเพื่อการทำความสะอาดที่ล้ำลึกขึ้นนะครับแล้วก็น้ำยามันจะไม่ไปอุดตันพวกท่อส่งจ่ายน้ำอีกด้วยซึ่งรุ่นก่อนๆเนี่ยยังไม่มีแบบนี้นะครับจะทำได้แค่ถูน้ำเปล่าเพียงอย่างเดียวเท่านั้น โดยภาพรวมดีไซน์นะครับของเจ้าแท่น docking เนี่ยผมถือว่ามันดูออกแนวเรียบหรูผู้ดีนะครับเพราะเขาทำการซ่อนพวกแท้งน้ำเนี่ยแล้วก็พวกถุงเก็บฝุ่นเนี่ยไว้อย่างมิดชิดไม่ได้โชว์ประเจิดประเจ้อครับ สำหรับการเริ่มต้นใช้งานนะครับผมแนะนำให้ท่านเนี่ยไปดาวน์โหลดแอปอย่าง Dreame Home นะครับหรือไม่ก็แอป Mi Home ก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมาติดตั้งไว้บนโทรศัพท์มือถือของท่านนะครับจะเป็นระบบ iOS ก็ได้หรือว่า Android ก็ได้ใช้ได้ทั้งคู่ครับมันจะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือเนี่ยให้เป็น Control Center นะครับในการควบคุมหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้ แต่จากที่ผมทดสอบแล้วนะครับผมแนะนำแอป Dreame Home มากกว่านะครับเพราะมันรองรับหลากหลายฟีเจอร์มากกว่านั่นเองผมจึงใช้แอปนี้ในการสาธิตนะ ซึ่งขั้นแรกเนี่ยมันจะทำการสแกนพื้นที่ภายในบ้านของเรานะครับเพื่อสร้างแผนที่ขึ้นมาก่อนเห็นไหมมันจะรู้เลยห้องไหนสัดส่วนเท่าไหร่จริงๆเนี่ยมันสามารถกด generate แผนที่แบบ3มิติได้ด้วยจะทำให้เราเห็นทรวดทรงห้องนะครับแล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยโต๊ะเก้าอี้ของเราได้ด้วยนะโอ้อันนี้เจ๋งมากๆเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มวิ่งทำความสะอาดครับโดยมันจะทำการวิ่งดูดฝุ่นพร้อมกับการถูพื้นไปในตัวเลยครับซึ่งทิศทางเนี่ยก็ทำได้แม่นยำด้วยนะครับมันสามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวางต่างๆได้เช่นพวกขาโต๊ะขาเก้าอี้เห็นไหมมันวิ่งไปใกล้ๆปุ๊บมันจะคิดสักแป๊บหนึ่งอะแล้วมันก็จะวิ่งมุดลอดออกมาได้เลยครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็อาจจะมีชนบ้างเป็นแบบสัมผัสเบาๆตามสูตรนะ ส่วนพลังการดูดเนี่ยก็จัดว่าเหลือเฟือเลยนะครับพวกเศษผงเศษฝุ่นต่างๆเนี่ยทั้งแห้งนะครับแล้วก็รวมถึงน้ำเปียกๆเนี่ยก็สามารถจัดการได้หมด แล้วก็ที่ผมชอบเนี่ยคือเวลามันวิ่งทำความสะอาดบนพรมนี่แหละมันจะทำการยกม็อบถูพื้นขึ้นให้ลอยอัตโนมัติเลยประมาณ 7 มิลลิเมตรนะครับเพื่อป้องกันพรมเปียกน้ำอันนี้เจ๋งดีนะซึ่งรุ่นอื่นๆเนี่ยมักจะทำแบบนี้ไม่ได้ครับ และเราก็ยังสามารถใช้ตัวแอปนี่แหละสั่งทำความสะอาดเฉพาะโซนหรือเฉพาะห้องก็ได้นะครับนี่ผมยกตัวอย่างนะทำเฉพาะห้องทำงานของผมแบบนี้ครับเราสามารถปรับความแรงในการดูดฝุ่นได้นะครับจะสังเกตได้ว่าเสียงดูดเนี่ยมันจะมีพลังขึ้นมาด้วยเนี่ยบุ๊บบุ๊บแบบนี้เลยครับรวมถึงการปรับปริมาณครับในการสเปรย์น้ำในการถูพื้นก็ทำได้อีกด้วยนอกเหนือจากนี้นะครับเรายังสามารถตั้งเวลาให้มันทำงานนะครับเป็น schedule กำหนดเวลาได้ด้วยครับผมก็ตั้งให้เจ้า Dreame Bot เนี่ยมันเริ่มทำงานตอน 3 ทุ่มตรงนี่มันก็จะวิ่งทำความสะอาดของมันไปนะครับเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะกลับเข้าไปชาร์จที่แท่นอย่างอัตโนมัติเลยครับผมเช็คสถานะผ่านแอปพลิเคชันได้ รุ่นนี้เนี่ยมันถือว่าออกแบบมานะครับเพื่อกำจัด pain point เดิมๆที่เราจำเป็นต้องถอดพวกผ้าม็อบเนี่ยไปซักนะครับแล้วออกไปตากแดดผึ่งแดดข้างนอกด้วยบางวันฝนตกเนี่ยโอ้ไม่มีแดดเลยนี่แย่เลยนะผ้าอับชื้นหมดเลยนะครับแต่ตัวเนี้ยนะครับตัว docking มันจัดการให้เราเสร็จสรรพเลยครับคือเมื่อเครื่องเนี่ยมันทำความสะอาดเสร็จนะครับมันก็จะวิ่งกับแท่น docking มันจะทำการซักเจ้าผ้าม็อบตัวนี้นะครับแล้วก็ปล่อยลมร้อนในการอบแห้งให้เราเสร็จสิ้นเนี่ยภายใน 2 ชั่วโมงโอ้ก็จัดว่าเป็นการฆ่าเชื้อนะแล้วก็ลดกลิ่นอับชื้นเนี่ยไปในตัวด้วยครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสามารถที่เจ๋งดีนะครับช่วยลดขั้นตอนต่างๆที่เราต้องลงมือทำเองนะครับทำให้เราเนี่ยสบายร่างขึ้นเยอะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็ยังต้องมีสิ่งที่เราทำเองอยู่ดีนะครับเช่นการเอาน้ำดีเนี่ยเติมเข้าแท้งเพิ่มเข้าไปนะครับหรือว่าการเอาน้ำเสียเนี่ยไปเททิ้งแต่ข้อดีของเขาเนี่ยคือตัวเครื่องเนี่ยมันสามารถส่งเสียงในการเตือนเราได้ด้วยนะครับเมื่อเวลาน้ำเนี่ยมันใกล้หมดจากแท้งแล้วเนี่ยมันบอกเลยนะครับว่าถึงเวลาเติมน้ำแล้วให้ไปเติมด้วยเขาจะเตือนออกมาเป็นเสียงภาษาไทยแบบนี้เลยโอ้โหอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับนอกเหนือจากที่เราจะสามารถเช็คผ่านแอปพลิเคชันแบบปกติได้
น้ำในถังเก็บน้ำสะอาดมีระดับต่ำ โปรดเติมน้ำ
แล้วก็รวมถึงการถอดเอาถุงเก็บฝุ่นเนี่ยไปเททิ้งที่ถังขยะครับอันนี้ก็ไม่ต้องทำบ่อยนะเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ประมาณสัก60วันทำ1ทีครับ แล้วก็อีกหนึ่งฟีเจอร์ของแถมนะครับก็คือด้านหน้าเนี่ยมันจะมีกล้องอยู่แล้วถูกต้องไหมครับมันสามารถแปลงเป็นกล้อง Spy Camera ได้ด้วยนี่เอาไว้สอดส่องพวกน้องหมาน้องแมวแล้วก็ความเรียบร้อยภายในบ้านได้นะครับเราสามารถ control ผ่านแอปได้เลยนี่มันโชว์ภาพแบบ real time ขึ้นมานะครับเห็นห้องของเราได้เลยแล้วเรายังสามารถกดบังคับให้หุ่นยนต์เนี่ยมันวิ่งตามทิศทางที่เราต้องการได้อีกด้วยนะครับแบบรถบังคับเลย และสุดท้ายนี้เนี่ยเขาก็ยังรองรับการสั่งงานด้วยคำสั่งเสียงนะครับผ่าน Google Home Amazon Alexa แล้วก็ Siri อีกด้วยครับ Hey Siri start cleaning
เริ่มทำความสะอาด
แล้วก็อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ในกล่องนะครับ ผมขึ้นภาพทั้งหมดไว้ให้ตามนี้เลยนะครับ ถือว่าครบจบเลยนะ พร้อมใช้งานครับ สำหรับราคาโปรโมชั่นนะครับของ Dreame Bot L10s Ultra จะอยู่ที่ 39,999 บาทครับ ซึ่งทาง Dreame Thailand เนี่ยก็ได้ให้โค้ดส่วนลดพิเศษนะครับสำหรับแฟนๆของช่อง LCDTVTHAILAND ด้วยนะ ลดสูงสุด 800 บาทเลยนะครับ รายละเอียดเนี่ยผมขึ้นไว้ให้ description ด้านล่างนะ นอกจากนี้เนี่ยคือตั้งแต่วันนี้นะฮะไปจนถึงวันที่ 9 กันยายนนะครับเขาจะมีของรางวัลแจกฟรีอีกด้วย ซึ่งรางวัลใหญ่เนี่ยก็คือเจ้า Dreame Bot L10s Ultra ตัวนี้ 1 เครื่องเลยครับ ให้ติดตามรายละเอียดนะครับที่ Dreame Official Store ที่ Lazada แล้วก็ Shopee ครับ แล้วก็ทาง Facebook Fanpage ที่ Dreame Thailand สรุปนะครับ Dreame Bot L10s Ultra เนี่ยผมชอบมันมากๆเลยนะ คือผมว่ามันเหมาะกับท่านที่ต้องการนะฮะสิ่งที่มากกว่าเครื่องดูดฝุ่นนะครับ เพราะตัวเนี้ยมันคือ solution นะครับที่สามารถทำความสะอาดแบบครบวงจรอย่างอัตโนมัติได้เลย ย้ำอีกทีมันคือ solution นะครับ เราไม่จำเป็นต้องมานั่งปัดกวาดเช็ดถูเองเนี่ยให้ Dreame Bot เนี่ยมันจัดการให้เราอย่างเสร็จสรรพเลยครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้แหละนะครับมันเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ IoT นะครับที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเรานะครับ และผมขอนิยามว่ามันก้าวผ่านคำว่าฉลาดสู่อัจฉริยะได้อย่างเต็มปากแล้วแหละนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรีวิวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับ Dreame Bot L10s Ultra ถ้าท่านไหนชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง LCDTVTHAILAND ด้วยนะ สวัสดีครับ